ช่วงสุดท้ายกันนะครับ เดี๋ยวลองไปประเมินกันดูครับช่วงนี้พอจะมีโอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์อะไรบ้างหรือไม่นะครับฟิวเจอร์พอจะลงทุนได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณณัฐวุฒิวงศ์เยาวรักษ์นะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัททรัพย์โกลเบกนะครับ อยู่ในสายคุยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณบอยคุณแพรและก็ท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
การปรับตัวลงมาอย่างรวดเร็วนะคะ ของตลาดหุ้นไทยนะคะ ประเมินกันซะก่อนเลยนะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยเราแนะนำหรือว่าประเมินกรอบการเคลื่อนไหวไว้ยังไงบ้างคะ
ครับผมสำหรับSET 50 Future นะครับเราก็แนะนำเล่น Series U ไปเลยก็คือ Series M มันใกล้จะหมดอายุแล้วนะครับเรา
ครับ
ค่ะ
ก็ประเมินกรอบแนวรับไว้ที่ 920 ถึง 945 จุดนะครับโดยถ้า rebound ขึ้นยังแนะนำให้หาจังหวะขายเพราะว่าเรื่องของประเด็นลบเนี่ยยังกดดันนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เฟดเลยที่ช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับขึ้นดอกเบี้ย
อืม ครับ
0.75% นะ BOE เมื่อวานก็ขึ้น 0.25 นะครับส่วน
อืม
ECB ที่เตรียมประชุมต้นเดือนหน้าเนี่ยก็เตรียมที่จะขึ้นอีก 0.25% ด้วยนะครับ
ครับคือยังเน้นฝั่ง short อยู่ยังไม่เห็นสัญญาณที่ตลาดจะกลับทิศกลับทางณเวลาอันใกล้ๆนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็คือภาพใหญ่ยังถูกกดดันจากการที่ธนาคารกลางทั่วโลกเร่งขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ดูดสภาพคล่องออกนะครับแต่ถ้า rebound ขึ้นไปใกล้แนวต้านอันนั้นเรายังแนะนำหาจังหวะขายมากกว่าเพราะว่าดูพวก valuation หรือพวกเงินเฟ้อที่เข้ามากระทบรวมถึงราคาน้ำมันที่ทรงตัวในระดับสูงเนี่ยเท่าที่คุยกับผู้บริหารของหลายบริษัทมองว่าไตรมาส 2 ไตรมาส 3เนี่ยผลกระทบเงินเฟ้อเริ่มมาแล้วนะครับไตรมาส
ครับ
1ที่งบดีๆเนี่ยเขาบอกว่ามันยังเป็นสต็อกเก่าของไตรมาส 4 ไตรมาส 2 ไตรมาส 3เนี่ยเริ่มกระทบจากที่ราคาขึ้นแล้วเขาบอกกำไรเนี่ยอาจจะเริ่มอ่อนตัวด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ ในจังหวะแบบนี้เนี่ยจังหวะของการ rebound เราจะไปได้ไกลแค่ไหนคะ ไปที่แนวรับเดิมได้ไหม อย่างถ้าหากว่าเทียบเป็นตลาดหุ้นไทยเนี่ยสัก 1,580 นี่มีโอกาสกลับไปได้ไหมคะ
ตอนนี้ถ้าใกล้ๆหน่อยจะมองแค่ประมาณสัก 1,565 ถึง 1,570 นะครับเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเราดูตามตลาดต่างประเทศวันนี้คือลงกันพอสมควรเลยอย่างออสเตรเลียญี่ปุ่นเนี่ยลงไป 2% ที่เหลือจะลงประมาณสัก
ครับ
1% นะครับวันนี้เราน่าจะสวนยากนิดหนึ่งนะครับ
อืม อืมกรอบด้านล่างเรามองว่าเปิดกว้างมากน้อยแค่ไหนในการที่จะลงไปจากตรงนี้อีกอะฮะ
ครับก็ถ้าสมมุติเม็ดเงินยังไหลออกต่อเนื่องอย่างในปัจจุบันที่เมื่อวานต่างชาติก็ขายใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เงินบาทเนี่ยอ่อนแบบโอ้โหใกล้ 35 แล้วมันยิ่ง trigger ให้ฝรั่งเตรียมขายแล้วก็เอาเงินออกถ้าหลุดนะครับ มองลึกๆเนี่ยอาจจะลงไปแถวๆ 1,515 ถึง 1,530 จุดตรงนั้นได้เลยซึ่งเป็น
อืม
แนวรับประมาณเดือนสิงหาของปีที่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ จังหวะแบบนี้นี่ดูเหมือนว่าทิศทางของตลาดหุ้นไทยนี่มีแต่แนวโน้มขาลงนะคะ แต่ถ้าเราไปดูทองคำกันบ้างล่ะคะดูในตัวที่อาจจะมีแรงซื้อกลับคืนมาบ้างนะคะ เราประเมินยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับตัวทองคำคือเขาลงมาก่อนเพื่อนก่อนต้องเล่าอย่างนี้นะครับปีนี้เนี่ยเขาลงมาก่อนตลาดหุ้นแล้วตลาดหุ้นก็ลงตามในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่า
อา ค่ะ
ยังไม่เห็นสัญญาณบวกในทองคำเหมือนกันเพราะว่าการที่ขึ้นดอกเบี้ยเงินดอลลาร์จะแข็งแล้วก็เป็นประเด็นกดดันต่อทองนะครับแต่ในระยะกลางถึงยาว ถ้าวิกฤตเกิดนะครับก็คือสงครามยังดำเนินต่อไปเงินเฟ้อยังสูงเนี่ย สินทรัพย์ที่มันดูถือและปลอดภัยที่สุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่หุ้นแล้วนะครับเพราะหุ้นก็ถูกกระทบจากเงินเฟ้อกลายเป็นว่าทองคำเนี่ยอาจจะกลับมา
ครับ
outperform ได้แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงถ้าย่อลงมาแถวๆ
อืม
1,800 เรายังแนะนำให้ทยอยซื้อสะสมคือเห็น 1,800 ก็ซื้อหรือต่ำ 1,800 ทยอยซื้อได้นะครับ
อืม ครับถ้าเปรียบเทียบกันช่วงนี้ SET 50 Futures กับทองคำนี่อันไหนน่าจะจับจังหวะง่ายจับสัญญาณง่ายกว่ากันนะครับ
ถ้าอยากเล่นสวิงนะครับ SET 50 Future อาจจะสวิงมากกว่าทองตอนนี้มันจะค่อนข้างนิ่งหน่อยนะครับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ
ค่ะ
อืม
สำหรับกรอบทองคำนี่เราจะให้ไว้สักประมาณเท่าไหร่คะ
สำหรับกรอบทองคำเราให้ 1,800 เหรียญถึง 1,870 เหรียญนะครับก็คือถ้าย่อลงมาใกล้ๆ 1,800 ก็ซื้อได้ใกล้แนวต้านขายทำกำไรได้เลยอันนี้มองน่าจะแกว่งในกรอบนี้อีกสักพักหนึ่งเลยนะครับค่อยๆเป็นแบบลักษณะซึมลงครับ
อืม ครับถ้าดูกันที่สัญญาณของหุ้นไทยมันน่าจะเป็นขาลงแบบนี้ต่อไปอีกยาวนานมากน้อยแค่ไหนจากที่เราประเมินนะครับ
ครับก็สำหรับหุ้นไทยอันนี้มันเพิ่งเริ่มเข้าขาลงนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นปีมาเลยเนี่ยมันเป็นลักษณะ sideway up พอหลุดเมื่อวานปุ๊บเนี่ยมันเริ่มเข้าขาลงนะครับแนวรับต่อไปอย่างที่บอกเลย
อืม
1,515 ถึง 1,530 ถ้าหลุด 1,515 อีกอันนี้มีโอกาสที่จะลงได้ค่อนข้างลึกแล้วนะครับอาจจะลงไปแถวๆ 1450 ถึง 1480 ได้นะครับ
อืมใช้ futures เข้ามา
ค่ะ
hedge port ตอนนี้น่าจะยังทันอยู่ไหมครับ
ก็ถ้าสมมติ ตลาด rebound อันนั้นเราเปิด short อาจจะยังพอได้อยู่นะครับแต่ถ้าคนที่บอกว่าขี้เกียจดูยังไม่ใช่สายเก็งกำไรเนี่ยแนะนำว่าช่วงนี้ถ้าดีดแล้วขายออกแล้วถือเงินสดเนี่ยช่วงนี้จะดูปลอดภัยมากกว่าครับ
อืม
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ